มาร์กก่อนครับ พยายาม mark ให้ได้เยอะที่สุดก่อน นั่นแหละฮะ มาก่อน เมื่อกี้ก็เกือบดีแล้วแหละ <coughs> โอ้ยโอ้ย นี่มามาละดึงมันลงมาได้อยู่แล้วครับ ถ้ามาห้อยตรงนี้ โอ้ย เออนั่นล่วง ไปแล้วกะ ล่วงมากะเรียบร้อยแล้วกะ ที่มาอย่าไปไปอยู่กับที่ครับ โอ้ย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 แม่งเยอะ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  อ่าด่ากูแอดโฮอีกเดี๋ยวมึงโดนตบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงพ่อมึง เอาใหม่เรามาซุกในหญ้านี่ เดี๋ยวมันมันใครยิงวะโอ้โหเพียบ โอ้โหซุกไม่ได้เดี๋ยวก่อนขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่ขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนใจเย็นๆจะยิงแน่เดี๋ยวก่อน โอ้โหมาเพียบเลยว่ะ โอ้โห โอ๊ย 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 โอ้ ตายแกมันเยอะนะใจเย็นๆนะ เอาก็เอ๊ะมันศัตรูมากไง ค่อยๆเก็บไปตัวสองตัวนะครับ
Wait, wait.
เรียบร้อยครับ โอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น เพียบเลยครับ อู้ หลบก่อน ล่วงไปแล้วเอาแล้วเว้ยงานเข้าแล้วเว้ย โอ้โหเจออีกแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยโดดนึกว่าตายซะแล้วอ่ะยังไม่ตายเว้ย ว่าโดดงั้นจะเรียบร้อยซะแล้วยังไม่เรียบร้อยครับผม เออกูยิงแน่เดี๋ยวก่อน สู้ก่อนสู้ก่อน โอ้สองตัวเลย ตอนนี้มาร์กได้ห้าแล้วครับ ล่วงไปละ โอ้ย มาร์คให้ด้วยขอบคุณเป็นพระคุณอย่างสูง เชื่อแม่งเลยครับ เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ ก็ลงข้างล่างไม่ได้อยู่ไปกี่ตัววะ หมุนมาปีนที่เดิมเอา ล่วงไปละ ไอ้นั่นเห็นครับไอ้นั่นเห็น หลบมุมก่อนหลบมุมก่อน เยอะนะเยอะนะ โอ้เยอะมาก ปีนได้แค่นี้หรือ
Got nothing so far. Found anything? Same. Nothing. Search over there. I'll take that side. Roger that.
เอ้า มันก็ล่วงแล้ว โอ้มันเยอะนะครับ ตอนนี้กำลังดูอยู่หาหาอยู่ มันไม่หลุดมาเลย โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ขึ้นสิน้องโอ้โหอะไรวะเนี่ยจะก่อทำแปะอะไรวะ โอ้อะไรของมัน ทีเกมมันก็ นะ เอ้าไม่เห็นเหรอว่าวิ่งผ่านขนาดนั้น ลวงมาครับเรียบร้อยอีกหนึ่ง โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห ไหนวะเออรู้แล้วเห็นแล้วไอ้นั่น นิดหน่อยครับอีกนิดหน่อยเองอีกสี่ตัวเองตอนนี้ที่มาร์กได้ห้าตัวข้างบนนี้หนึ่ง โอ้นั่นไง กูจะทำไงกับมึงดีวะ ถึงอยู่ข้างบนไงประเด็น สองทางอื่นบ้างสิวะ ลวง จาก Assassin's Creed ไหม นี่แหละที่จะทำให้ดูเฮ้ยโดดลงไปสิ เออใน Assassin's Creed เสียบลวกไปหนึ่ง นี่ Assassin's Creed พริ้วไหว อุ้ยสกิลสองตัวไงประเด็น <coughs> เขารู้ใช่ไหมมึง อาจจะตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อย ไม่ต้องใช้กำลัง
Okay, I think we're clear.
นะไปทางไหนต่อ
Well, that could have gone better. We're still breathing. It's good enough.
อืมขอ
Let's just get that gate open.
หายใจโล่งๆนะครับพอบอก gate open gate ไหนอะ ข้างบนเหรอ อยู่ไหนอะ ทางไหนอะ นี่อะเด็ประตูอะเออนี่ไง
Okay, you ready?
<coughs> พร้อมยัง โอ้ยเดินเออระเหยเลยชายกับเดินแบบพี่น้อง
Okay, go.
เร็ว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 เดี๋ยวล่วง <coughs> เรียบร้อยครับ
Damn, that sucker's heavy. I know, right?
โคตรจะหนักเลยมันบอกใช่ฉันรู้ แน่นอนอยู่แล้ว
How you holding up? <laughs> Great. I was kind of hoping to find the treasure back there, but it's never that easy, right? That's been my experience.
ครับผม
Plus, there was that cool constellation.
แล้วก็ จะเสร็จแล้ว
Yeah, it was cool.
เสร็จไปแล้วกับการเชือดแบบเงียบๆนิ่งๆการตายทั้งสองสามทีนะครับน่าจะใกล้จะถึงที่หมายแล้ว มาสิเออมืออะไร
Right under that high cross.
โอ้ที่หมายอยู่นู่น เลยครับผม
That's where Avery wants us.
นี่ครับจดอีกแล้วครับ
What Avery wants, Avery gets.
จด พอนักจด
Kid, what's your status?
เป็นไงบ้าง
Hey, Sully.
เด็กๆซัลลี่ตอนนี้เราอะไรก็ไม่รู้
We're on the trail, but the treasure's closer to the cathedral than we originally thought.
Oh, boy. So what do you need me to do?
We'll just keep those engines warm.
นายต้องการให้ฉันทำอะไร
We'll be back before too long.
You got it. Keep me posted.
นายได้แน่
Will do.
แน่นอนเนี่ยต่อเออนั่นแหละอย่าคุยมากไม่มีเวลาโยนเชือกโอ้โห <coughs> เฮ้ย
I hear.
เฮ้ยไม่เกาะล่ะนิตินไม่เกาะเฉยเลยอ๋อมันให้ไปทางนี้มันก็เลยไม่เกาะให้โอ้โหฮาเลลูยาเฮ้อมันเจออีกแล้วนะครับนะ
What have we here?
อยู่ไหนวะเนี่ยอ่าเนี่ยปืนโอ้โหน่าสนใจมากเดี๋ยวขอก่อนขอเนี้ยโอ้โหปืนเทศมีสองนัดเออเอาโอ้เจอของดีนะเนี่ยโอ้โหปืนโจรสลัด
Very piratey. Anything interesting? Hey!
อันนี้ไม่รู้ เว้ยไม่รู้เว้ยไม่รู้ได้ไงวะลงมาดิเออนั่นตายคู่เออเออข้างบนหมดยังอ่ะเออมานี่มานี่มานี่คิงมานี่คิงมานี่อืมอืมอืมมึงลงมึงลงน้ำไปเล่นน้ำไปเออไปเล่นน้ำไปฮ่ออ๋อไปเล่นน้ำแล้วครับผม
You there? I guess there's no getting away from these guys. Yeah, and there'll only be more as we get closer to the cathedral.
แน่นอน ต้องพูด มาก เล่นน้ำแล้วหนึ่งอันนี้อันนี้อะไรอันนี้มีอะไรจะมีอะไรนั่นไง เออกล่องนกร้องจิ๊บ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 
Nathan, found a ladder over here.
เออเราเจอ บันไดแล้ว
Okay, coming.
เออกำลังมา
Here we go. Come on, I'll boost you up there.
อ่าบูชอัพนะครับตัวไป เราจะไปทางไหน
Too high to reach you. Yeah, hang on a sec.
Hanging.
รอสักแป๊บนะครับ
You see what's by that wooden structure over there?
กำลังหาไม้นะมาต่อให้ เดี๋ยวหาไม้มายื่นให้นะครับ
Hey, I got something.
เออเอามาสิ
We go.
ยิงด้วยปืนโจรสลัด
What exactly are you doing? Giving you
ไหนอะ
a way up.
รออยู่เนี่ย
That'll support even your weight.
Ah,
ไหนวะ
thank you.
ฮะอ๋ออยู่นู่นโถ ครับผมก็ปีนขึ้นไปครับ
Hey, you don't think the monks built this?
No way. Some kind of pulley system.
Uh, to lift a whole bunch of treasure?
To lift something. I can't believe I missed this.
Clearly we were meant to find it together.
เอาละแล้วกูไปเรื่อยไปเทื่อยเนี่ยแล้วหล่นลงมาเนี่ยนะอ๋อทางนู้นทางนู้น โอ้โหนึกว่า หัวเราะ หัวเราะ
Hey, we can climb this!
เออเราสามารถปีนตรงนี้ได้นะครับ นึกว่าไปเรื่อยไปเทื่อยแล้วก็จะตายเมื่อกี้
Oh, I'm freezing!
freezing นะครับก็หนาว
This way!
ทางนี้ทางนี้
I see. Nice move.
Thank you.
Nice move thank you
Okay, maybe this wasn't such a good idea!
ไปทางไหน วะ โอ้โห ไปเรื่อยไปเทื่อยนะนะ หัวเราะโอ้โหเรื่องจริงมึงก็ตายแล้วมึงชีวิตมึง
Holy shit!
ชีวิตมึงมีชีวิตยาวถึงขนาดนี้ได้ไง วะ
That was amazing!
Save your strength, huh?
เออ
Not done yet.
Just lead the way.
ไปทางนู้นแหละ ขึ้นไปสิ
Hope this holds.
โอ้โห ทางนี้ครับ ทางนี้นะครับผม
Oh!
โอ้ ทั้งขาวเพียบเดี๋ยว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 อ้าวกูลงเล่นน้ำเลยทีนี้
This is a good idea!
โอ้โหอะไรวะโอ้เป็น part ที่ยาวมากครับ part นี้
Oh! This was a good idea!
นึกว่าไม่ถึง อ้าวล่วงสิครับ
Ah.
Take that! Say, a real knack for breaking things, especially cliffs.
เออ ตาม หน้าผาปีนผาขึ้นไปนั่น
Tell me about it.
แหละ
All right, here we go.
อู้มันจะมันจะพังแล้วนะนั่นไง
Christ's sake, you okay?
Yeah.
Like I was just saying.
โย คี
Yeah, yeah, yeah.
All right, hold on, I'll, I'll see if there's any...
แล้วมึงขึ้นไปได้ไงมึงเก่งแท้วะ
Sam!
โอ้นั่นแหละกูรู้ละทางของ กู
I guess it runs in the family, huh?
ไม่ใช่กู โยนเชือกขึ้นไปใช่ไหม
Maybe so.
นั่นไง
Can't get to you from here.
Oh, you got it. I can't feel my hands. I think my blood thinned out or something after all those years in Panama.
Yeah, well, don't worry. The worst case, you lose a couple fingers.
อะไร
Hold on. I'll help you up.
เออมาเร็วๆ แล้วเราก็จะถึงแล้วนะ ครับ
Where would you be without me, huh?
Uh, probably at home.
งั้นนายไม่มีฉันจะเป็นไงเออไม่มีอะไรหรอกฉันก็กลับบ้านกินน้ำ
Five? Oh, tell me you wouldn't go for some hot cocoa right now.
สบายๆ ไม่ต้องมาเหนื่อยอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้
I mean, yeah.
Exactly.
นี่แหละครับจริงยังไงต่อไปทางไหนอะไม้กางเขนอันไหนอะ <coughs> อันนู้นเปล่าวะอันไกลๆหาทางไปต่อครับ
Here we go.
Here we go. เดี๋ยวๆอะไร
Jesus.
ใครระเบิดอะไรโอ้ตายเฉยเลยเอ้าก็มันก็ลงได้กูก็ต้องลงได้
Here we go. Jesus.
นั่นแหละทางนั้นแหละครับนี่ไดนาไมต์ลูกสุดท้ายละฝั่งนู้นบอกยังไงหย่อนตัวลงไปเลยเหรอเมื่อกี้ตายนะตอนนี้จะตายไม่ดูอ่าไม่ตายแล้วเมื่อกี้ตาย
We're getting closer to the reef. I know.
ก็ไปได้หลายทางนะครับไม่ใช่ไปได้ทางเดียว ก็ นั่นแหละฮะ เฮ้ยมึงมายังไงเนี่ย เออเก่งแท้วะ เดี๋ยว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  กูยิงทำไมเนี่ย ล่วง
Find anything? Call it out.
ยิงดิเออ เฮ้ยเอ้ยโดดทำไมล่ะ ร้อยครับ
Okay, we're clear.
Let's hope we're done with these idiots.
ไปไหนต่อ
Hey, careful. Might be unstable after the blast.
ระวังครับแล้วก็ เดินอย่างระมัดระวัง
Mercenaries. I think Rafe would know better, though. Hey, Sam, help me with this.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอา ไอ้นี่ออกหน่อย
What if it's the only thing holding the tunnel up?
Then I'll apologize.
Right?
เมื่อกี้กูเห็นของแวบๆนะแล้วมึงจะไม่ให้กูไอ้นี่เลยเหรอ เออนั่นจบเลยเมื่อกี้เห็นของแวบๆถ้าใช่ นี่
There, see? No problem.
Yeah, for once.
โอ้จบเลยเนี่ยให้อย่างงี้ สิจ้ะเออกิ้งไปจ้ะเสียเวลาเวลาจ้ะ ไปทางไหนจ้ะ อืม ทางนู้นเลยไม่ได้หรือ เออปีนตรงนี้สิ ลงไปสิ มาเอาตีนขึ้นไปหน่อยโอ้เกมไม่มีความสมดุลเลย เห็นละเห็นละกูเห็นละ แล้วมึงมาบังกูเนี่ยเดี๋ยวก็งานจะงอกกูเนี่ย
Those things look sturdy to you?
Sturdy enough.
Hey, be extra careful on these.
อาจารย์บอกให้โอ้โหโอ้โห มึงเตือนเขาแต่มึงล่วงลงน้ำอยากว่ายน้ำนะครับ ก็ โอ้โอ้โห อะไร เอ้าทำไมไม่หล่นที่ไม้วะ โอกาสนิดติด ยังยัง ต้องหย่อนตัวลงไปดีๆนะครับ ได้ละ ไม้ก็จะพังอีก
Oh, crap! Ah.
จะหักจะ
Remember, extra careful.
Thanks.
ยิ่งต้องโอ้โห
Okay. Okay, we're good.
เขาบอกว่ายิ่งต้องระวังเป็นพิเศษนะ เอ็กซ์ตร้า นี่จดอีกวาดรูปวาดรูปไม่จดหรอกวาดรูป วาดรูปโคตรเร็วอะ แล้ววาดสวยด้วยนะมันทำได้ยังไง ครับ ไหนวะ
Storm's picking up. How's it looking?
มันดูเป็นยังไงบ้าง
We're about to head into the cave.
The cave?
ส่วนมากจะเป็นแต่ถ้ำนะเคฟ
Yeah, might lose contact for a bit. Don't get too worried.
ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็บอก
Keep the porch light on for you.
All right. Call you soon.
ครับจะรีบติดต่อไปเลย
We made it. It's quite the detour.
ใครเป็นคนสร้าง
Those shoreline assholes were right next to this cave.
ก็น่าจะ
Yeah, but I think we're the first ones in here.
โอ้ ย มัน Pirates of the Caribbean ชัดๆ
Come on, through here.
เข้าไปได้ครับ
But
ซุก
I didn't eat a big breakfast.
ฉัน ต้องการ
Could be Saint Dismas statues?
เบรกฟาสต์ชุดใหญ่ๆนะครับ
Check.
Carved stairs, check.
Nathan, I think it's safe to say we're in a pirate cave. Oh, is that a door?
That sure looks
มันจะเจออะไรบางอย่างข้างในนี้นะครับก็เอามือซุกเข้าไปเฉยเลย
a little slimy.
เล็กๆเล็ก เข้ามา
There's a handle in here or something.
Well,
เหมือนอะไรอยู่ในนั้น
give it a give it a pull.
มือฉัน
What? Could be a trap.
ดึงให้ดึง
Already in there. What's the what's the worst that could happen?
อ่ะ
Uh, I lose my hand?
So we'll get you a nice hook.
ถ้าฉันเสียฉันก็ก็ถือว่าเป็นกัปตันฮุกประมาณนั้นดึงมาเถอะ
Give it a pull.
There's a hook. All right, here we go.
นะครับก็ดึงไป ดึง อ่าเฮ้ยประตูเปิดเว้ย ยิ่งหลุนๆเลยเออ ที่ใต้นี้นะครับเรียบร้อย
Really?
จริงดิเอาแมงเช็ด
Hello, hello.
ครับ
Pretty interesting decor.
เต็มไปด้วยความสวยงามนะครับข้างในก็เป็นสุสานที่ สวยงามนะครับ
For those who prove worthy, paradise awaits.
เพื่อใครสักไอ้ใครก็ได้ที่จะเจอพาราไดซ์
Those who prove false, behold your grim fate.
อืม
Yeah, well, I guess Avery was a better pirate than a poet.
รู้สึกจะเป็น
This isn't Avery's.
โจรสลัดที่ดีอะไรประมาณนี้ครับเป็นโจรสลัดที่เก่ง
What do you mean?
Look.
ในหมายถึงอะไร
It's the Rhode Island pirate.
Thomas Tew.
โทมัสชู
Yeah, but it can't be him. I mean, this is clearly his sigil, but
คือใครก็ ไม่รู้ เป็นโจรสลัดเหมือนกันนะ
Tew died attacking the same treasure fleet as Avery.
ครับ
Yeah, well, at least that's what the stories tell us.
If this really is Tew's mark, then that means he's involved in all of this.
Chooseมา
How?
ครับ ผม
Damn good question.
ถือว่าเป็นคำถามที่ดีครับ เกี่ยวกับอันเนี้ยก็ จด
So who do you think these guys are?
จดไปครับ
Those who prove false, I guess. I think Avery or
มีคนอะไรสักคนนั่นแหละ
Thomas Tew are just trying to scare us.
ทำหลบไป
Good thing we're jaded treasure hunters.
ประมาณแปลได้ไหม เกี่ยวกับ
Good thing.
เนี่ยแหละ มันต้องเกี่ยวกับสมบัตินี่แหละแซมก็บอกกันนะครับ ก็คลิปที่ห้านะครับ ก็ขอจบตรงนี้ก่อน เพราะว่านี้มันเริ่มบทใหม่แล้ว ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปต่อครับ คลิปนี้ถือว่ามันมากครับได้ยิงเยอะ เจอไปคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ